สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคายางประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ไปรับชมรับฟังกันเลยกับคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ยางชนิดที่หนึ่ง ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สี่สิบหกบาทเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางชนิดที่สอง ได้แก่ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางชนิดที่สาม ได้แก่ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร พี่ๆน้องๆชาวสวนยางสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ